แก้วขมิ้นแก่แล้ว ทำไมถึงเรียกว่าแก้วขมิ้นคอยดูนะ เอามาจากต้น
คือโรงแรม
สีสวยมาก แก้วขมิ้นปลูกง่าย ดก สีเหลือง บางที่เขาจะเรียกว่ามะม่วงสามฤดูเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่นี่เรียกว่าแก้วขมิ้น ดู สีสวยน่ากินมาก จะ มันจะกรอบๆเปรี้ยวนิดๆ ติดมือ ดู สีเหลือง ไม่ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ อร่อย